สวัสดีครับผมและนี่คือรายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ เช้านี้จะพาไปทานผลไม้พร้อมทานที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่เจ้าของร้านนะฮะเคยลงทุนซื้อผลไม้เพียง 3,000 บาทแต่ว่าเดือนนั้นเนี่ยขายได้มากสุดถึง 200,000 บาท Oh my god อยากขายผลไม้ ผลไม้ที่ดูสวยงามน่าทานนี้นะครับของร้าน Finger Fruit ของน้องโบวัย 27 ปีที่เริ่มเปิดร้านขายผลไม้ออนไลน์เมื่อตอนอายุ 24 ปีเพื่อเป็นอาชีพเสริมอาชีพเสริมนี้ช่วยให้น้องโบมีรายได้มากถึงกับซื้อบ้านใหม่ได้เรามาคุยกับน้องโบหรือคุณราวิวันเตจ้าวงศ์กันครับ สวัสดีครับน้องโบครับถามก่อนเลยครับว่า Finger Fruit เนี่ยคืออะไรครับ
Finger Food อะค่ะจริงๆชื่อนี้โบเลียนเสียงมาจาก Finger Food Finger Food อะค่ะมันจะหมายถึงตัวอาหารที่เขาจัดไปเป็นคำๆก็คือพร้อมทานเนาะเราก็เลยเลียนแบบมาเป็น Finger Food เป็นผลไม้พร้อมทานที่เราอะค่ะปอกแล้วก็จัดใส่กล่องให้ลูกค้าเลยพอถ้าลูกค้าได้รับก็คือสามารถเปิดกล่องแล้วก็หยิบทานได้เลยค่ะ
แล้ว Finger Fruit เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
Finger Food อะค่ะเกิดมาจากที่โบกับแฟนนะคะเป็นพนักงานประจำแล้วเราอะค่ะอยากจะมีรายได้เสริมและโบอะค่ะเป็นคนชอบทานผลไม้อยู่แล้วแฟนก็เลยคิดว่างั้นเราลองขายเป็นผลไม้พร้อมทานดูไหมเพราะว่าถ้าขายไม่ได้เลยก็โบยังเก็บไว้กินได้แล้วก็ช่องทางการขายของเราอะค่ะเราทำเป็น home kitchen แล้วก็ขายผ่านทาง Delivery ของ Grab อย่างเดียวค่ะ
และทราบว่าเคยลงทุนเพียง 3,000 บาทแต่ว่าเดือนนั้นเนี่ยขายได้มากสุดถึง 200,000 บาทน้องโมทำได้ยังไงครับ
หลังจากที่โบกับแฟนนะคะคุยกันแล้วเนาะว่าเราแบบจะทำขายผลไม้พร้อมทานเนี่ยเราก็เลยไปแมคโครเลยเย็นนั้นก็คือถือเงินไป3,000ไปซื้อพวกผลไม้นำเข้าผลไม้ไทยค่ะแล้วก็แพ็กเกจเอามาลองค่ะเอามาลองแล้วก็เอามาหั่นใส่เป็นกล่องถ่ายรูปเพื่อที่จะอัพลงในตัวของ Grab อะค่ะที่เราขาย Delivery
แล้วยอดขายต่อเดือนตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ยอดขายต่อเดือนตอนนี้จะอยู่ที่100,000ค่ะถึง150,000 บาท
ตอนนี้ที่ร้านมีผลไม้อะไรให้เลือกบ้างครับ
ตอนนี้ผลไม้ของที่ร้านนะคะจะเป็นผลไม้นำเข้าแล้วก็ผลไม้ไทยนะคะถ้าผลไม้นำเข้าเราก็จะมีส้มแมนดารินค่ะอันนี้เราจะใช้เป็นสายพันธุ์ฮันนี่เมอร์คอร์ดจากไต้หวันก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลของเขาเนาะเขาจะแบบไม่ได้มีทั้งปีแต่คือก็เหมือนจะเป็นแบบสายพันธุ์สลับกันไปค่ะแล้วก็จะมีบลูเบอรี่กีวีค่ะแล้วก็เป็นพวกแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงแอปเปิลแดงตรงนี้ค่ะเราจะใช้เป็นแบบฟูจิหรือไม่ก็แอปเปิลกาล่าส่วนผลไม้ไทยตรงนี้เราก็จะใช้เป็นแคนตาลูปแตงโมสับปะรดฝรั่งแก้วมังกรเอามาเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าเขาได้เลือกได้แบบจัดเซตทานเองได้ค่ะ
ราคาผลไม้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ของที่ร้านนะคะราคาอาหารของที่ร้านเนาะจริงๆเราไม่ได้มีแค่ผลไม้พร้อมทานนะคะเรายังมีเป็นโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้ด้วยก็คือโยเกิร์ตโบทำเองทั้ง2เมนูอะค่ะราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่เท่ากันเลยก็คือ89 บาทต่อ1เซตเนาะ
ผลไม้ของ Finger Fruit เนี่ยต่างจากผลไม้ทั่วไปหรือว่าผลไม้ที่เป็นรถเข็นยังไงครับ
ความแตกต่างของร้านเรานะคะ จริงๆแล้วว่าร้านเราอะผลไม้ก็เยอะเนาะเราก็เลยแบบให้ลูกค้าค่ะ custom เองเลือกเองได้จัดเซตได้ค่ะ เราแบบไม่ได้บังคับลูกค้าว่าลูกค้าต้องกินเป็นเซตนี้นะต้องกินเป็นเซตนี้ แต่ว่าเราก็ยังจะมีแบบเป็นเซตผลไม้ที่เราคิดมาเป็นแบบเซตวิตามินซีเซตลดน้ำหนักเซตช่วยเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดมาเผื่อเป็นแบบตัวเลือกของลูกค้าเผื่อลูกค้าเขาแบบไม่รู้จะกินอะไรคิดอะไรไม่ออกก็สั่งเป็นเซตได้ค่ะ
น้องโบขายผลไม้เป็นอาชีพเสริมจนซื้อบ้านใหม่ได้แล้ว ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จริงๆการซื้อบ้านของโบค่ะหลังนี้ที่อยู่ปัจจุบันที่ทุกคนได้เห็นนะคะ จริงๆตอนแรกอะไม่ได้มีแผนจะซื้อบ้านเลยก็คือแบบอยากทำแค่ในหอพักแต่ด้วยหอตัวนั้นที่เราอยู่อะโดนธนาคารยึดก็เลยคิดว่างั้นเราแบบเอาเงินที่เรามีอะค่ะไปดาวน์บ้านแล้วก็ผ่อนบ้านดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยๆอะค่ะผ่อนไปมันก็กลายเป็นแบบทรัพย์สินของเราแล้วก็พื้นที่ใหญ่ขึ้นเราแบบอยากทำเป็น home kitchen เพื่อแบบให้ลูกค้าค่ะ walk in เข้ามาซื้อของ
ใครที่อยากสั่งผลไม้สวยงามน่าทานของร้าน Finger Fruit นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกก็สามารถสั่งกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ เขาว่ากินสตรอเบอรี่ช่วยบำรุงหัวใจ แต่ถ้ามาสตอใส่กันมากไป ระวังหัวใจจะไม่ทำงาน